แชมป์จัดไปจัดไปแชมป์จัดไปแชมป์จัดไปจัดไปแชมป์จัดไป
ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation กลับเข้ามาสู่แชมป์จัดไปครับ ตอนนี้ผมวางรูปนะครับของเมสซี่ของประเทศไทย แล้วก็เมสซี่ของอาร์เจนตินาซึ่งตอนนี้สร้างความฮือฮาที่สุดนะครับ การย้ายทีมของ lionel messi ไปทีมไมอามี่ฉะนั้นหลายคนมี สองคำถามครับ หนึ่ง Beckham ไปจีบเมสซี่มาได้อย่างไร แต่ช็อตเด็ดที่เจ๋งกว่านั้นครับ Beckham ได้ออกมาเขาไม่พูดแต่เขากระทำ เขาทำอะไรสักอย่างเหมือนกับบอกว่าพวกคุณดูบอลไม่เป็น ถ้าดูบอลเป็น จะต้องไม่ทำอะไร ถ้าดูบอลเป็นจริงๆ ต้องทำอะไร พี่น้องไทยควร very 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 ใส่ใจ ทุกอย่างเกิดขึ้นเมื่อ สิบ ปีก่อนบนโต๊ะอาหารครับเดวิด Beckham คุยกับหุ้นส่วนของทีมไมอามี่ว่าถ้าอยากให้ทีมดังคุณต้องนำเมสซี่มาร่วมทัพให้ได้ Beckham นี่ท้าทายตัวเองครับ โดยการเก็บรูปของเมสซี่ในเสื้อของไมอามี่ไว้ในโทรศัพท์มือถือนะฮะ ตอกย้ำว่านี่คือฝันที่เขาต้องทำเป็นจริงให้ได้ หก ปีหลังจากนั้นในปี สองพันสิบเก้า ตอนที่เมสซี่เริ่มมีสัญญาณว่าเขาอาจไม่อยู่กับบาร์เซโลนาไปตลอดกาล Beckham ตำนานเรอัลมาดริดบินไปหาสตาร์ของ Barca ที่โรงแรมแบบลับๆ แล้วพูดสั้นๆกับคุณพ่อ ซึ่งก็เป็นตัวแทนของเมสซี่ว่าเราอยากให้ลูกชายพ่อมาเล่นให้ทีมเราสักวัน เรารู้ดีว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่เวลาแต่สักวัน ขอให้พ่อ และพี่เมธ รู้ว่าเราและไมอามี่รอคุณพี่และคุณพ่อได้เสมอ และแค่ four years after ครับ ทุกอย่างกลายเป็นจริงฮะเมสซี่เซ็นสัญญา สอง ปีครึ่ง โดยเงินเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เพราะอะไรดูนี่ฮะ ตอนที่อยู่ในช่วงพีคที่สุดกับบาร์เซโลนาที่สเปนเนี่ยเมสซี่ได้เงินเดือน หนึ่งร้อยหก ล้านบาท ตอนที่ไปเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงที่ฝรั่งเศส ก็ได้เพิ่มมาเดือนละ สาม ล้านบาท และหลังจากจบ chapter นี้ สถานีต่อไปมี สอง คนที่ยื่นเข้ามาก็คือไมอามี่ที่อเมริกาที่ให้ แปดสิบเก้า ล้านต่อเดือนนะครับ ซึ่งน้อยกว่าตอนที่อยู่กับทั้ง Barca และปารีสแซงต์แชร์แมง แล้วก็มีข่าวว่าอย่างน้อย สอง ทีมในซาอุดิอาระเบียเนี่ยพร้อมจะให้เงินเดือนเขาถึง เก้าร้อยหก ล้านบาทฮะ สิบ เท่าอ่ะ แต่สุดท้ายเมสซี่เลือกที่จะไปไมอามี่เป็นการตอกย้ำว่าคนที่เริ่มมีตังค์แล้วเนี่ยจุดยืนและอุดมการณ์ต้องยิ่งชัดเจน ไม่ใช่พอรวยแล้วก็อยากจะรวยขึ้นไปอีก อย่างที่แชมป์เคยพูดอยู่เสมอครับ ตัวเลขไม่มีวันสิ้นสุด หากคุณเอาความสุขไปแขวนกับตัวเลข ความสุขนั้นไม่มีทางสุดสิ้น แล้วก็ต้องขอชมครับ Beckham เป็นคนมองการไกล แต่ใช้ชีวิตแบบคนในอดีตครับ ตอนนี้ทั้งโลกแห่ชื่นชมช็อตนี้ฮะ ช็อตมือถือที่ดีที่สุดครับ ในนัดแรกที่เมสซี่ลงเล่นให้กับทีมไมอามี่สีชมพูเนี่ย เราหลงโซเชียลจนเกินงาม แต่ Beckham เชื่อว่าไม่มีกล้องไม่มีมือถือรุ่นไหนจะเก็บภาพช็อตเด็ดได้ดีเท่าความทรงจำของตัวเอง